อย่าให้โค้ชอสังหาบางคนมาหลอกคุณว่าผ่อนคอนโดปล่อยเช่านี่แหละ Passive Income แบบเสือนอนกิน หลักการที่เขาบอกกันก็คือการกู้ธนาคารมาผ่อนคอนโดปล่อยเช่า แล้วนำเงินจากค่าเช่ามาผ่อนคอนโดครับ โดยส่วนต่างที่ได้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นกำไรของเรา เท่ากับว่าเราลงทุนสร้างรายได้โดยไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลยด้วยซ้ำแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือการลงทุนในอสังหาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การลงทุนครับ แต่มันยังเป็นภาระระยะยาว สิบถึงสามสิบ ปีอีกด้วย โดยระหว่างนี้เราก็ต้องเจอกับความเสี่ยงมากมาย ทั้งการหาผู้เช่าที่ไม่ได้หาง่ายแม้จะอยู่ในทำเลทอง หรือภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบตอนไม่มีผู้เช่า และค่าเช่าที่สุดท้ายแล้วก็อาจจะไม่ได้คุ้มค่าผ่อนเสมอไป พร้อมทั้งอัตราดอกเบี้ยที่จะสูงขึ้นในอนาคต ซึ่งถ้าจะรีไฟแนนซ์กันทุก สามสี่ ปี ก็ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ทุกคนและจะคุ้มกันทุกเคส แต่ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าลงทุนปล่อยเช่าอสังหาไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่ามันเหมาะกับคนที่พร้อมด้านการเงินมากกว่า แต่ถ้าเป็นเด็กจบใหม่หรือว่าคนที่การเงินไม่แข็งแรงพอ แนะนำว่าไปเริ่มลงทุนกับอย่างอื่นก่อนจะดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่ากองทุน หรือถ้าสนใจในการลงทุนอสังหาจริงๆ ก็สามารถลงทุนในกอง REIT หรือ Real X ได้ การลงทุนเหล่านี้ถึงแม้จะยังมีความเสี่ยง แต่ก็ไม่เป็นภาระผูกพันนะครับ ยังเปิดโอกาสด้านการงานด้านการเงินในอนาคตให้กับคุณได้อีกมาก